มันน้ำมันมันหยดไง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนพบกับบิ๊กนะครับครับ
เรากลับได้อยู่ ไข่ที่ออกเปล่า
มาดูช่างช่างอะไรครับ
ช่างนะช่างนะช่างนะ
ช่างนะครับ หรือเครื่องออกมาครับผม หรือเครื่องออกมาใส่น้ำมันครับนี่ครับลูกอะไรไม่รู้ครับ
ลูกเดิม
ลูกเดิม เล็กจัง
ลูกร้อยสิบไอ
ลูกอะไรไม่รู้ครับ ลูกถ้าลูกกี่เท่าไหร่ไม่รู้
ไซส์ standard ครับพี่น้อง
นี่ฟาดเคราะห์ไปดีครับ เวฟและสิบคันขาวของชะของพี่เขาพี่เก่งครับฟาดเคราะห์มาเมื่อวันอังคารครับ ก่อนผมเดินทางกลับอุบลครับถึงถึงกับต้องยกออกเลยครับ ก็เลยรื้อออกหมดเลย นู่นในห้องเขาก็มีรื้อออกหมดเลยครับ ยันหัวเครื่อง นี่เฟรม ออกให้หมด บอกลักษณะอาการหน่อยพี่ ตอนตอนขับมาเป็นไง ตอนขับมาเกิดอุบัติเหตุเป็นไง
ก็แค่มองฝั่งตรงข้ามแล้วก็หันไปเจอกับฟุตบาทแค่นั้นเอง
อ๋อ
เมาด้วย
สังเกตเห็นสาวใช่ไหม
ด้วยดิ
มองมัวแต่มองแต่สาวไง แล้วพอดังดังอะไรนะ ชนตอนชนอะดังปึกเลย
ไม่ดังเลยมีแต่ไฟแลบตามตูด
อ๋อ ไฟแลบตามตูด อ๋อ ไฟแลบตามตูด
ถามผู้อยู่ในเหตุการณ์น่ะนั่งเล่นเกมน่ะ
อ๋อ พี่ถาก็เห็นด้วย
อืมก็ขี่ตามตูดพี่นาเนาะ
อ๋อ
พวกเตรียมจะจอดอยู่แล้วไงผมไม่ล้มแต่แกเตรียมจะจอดอยู่แล้วแต่ผมไม่ล้มหรอก
เนี่ยครับ ร่วมรบสร้างทุนมากครับ เขาเขาไม่รู้ไงครับว่าตอนขี่มาเขาไม่รู้ว่าแข้งแตกครับ แต่ที่แน่คือน้ำมันออกรั่วออกหมด ก็คือเครื่องไม่แตกใช่ไหม
เครื่องไม่แตกก็แข็งเครื่องอ่ะแหละ
เครื่องไม่ อ๋อ แข้งเครื่อง แข้งเครื่องไม่แตกครับ
แข็งเครื่องแตก
อ๋อ แข้งเครื่องแตก
อ่าฮะ
อ๋อ แข้งเครื่องแตก
ใช่แล้ว
ก็เลยรื้อออกหมดเลยครับ
หรือออกเปลี่ยนแข้งใหม่ครับ
ใช่ครับ เงินไม่มาหาแต่เรื่อง
เงินไม่มาหาแต่เรื่องครับแต่ดับช่างนะไม่กลัวอยู่แล้วครับผม
ก็โดนครับ <laughs> นี่ครับ ครับ
ฟังได้เราซ่อมได้ครับ
ใช่ครับ นี่ครับ กับเจ้าโซนิกออกไปทำงาน <laughs>
คนอีกสู้ครับ
ดีนะถ้าดีนะยังมีโซนิกสตาร์ทติดอยู่อะ
นูโวก็ไปแล้วไงนูโวไปตลาดอยู่นะไม่เห็นนะรถมีหลายคันไม่กลัว
อ๋อ
ไม่กลัวไม่กลัว
เพิ่งเคยเห็นเมื่อคืนนี่แหละ <laughs> ยกรถยกเครื่องออกแล้วก็คุมเสือไว้ ผมก็สงสัยว่าก็รถเขาทำไมเขาถึงถอดเครื่อง สำหรับรถรถเตี้ยก็โปรดระวังไว้ครับ รถสูงยังรถรถเดิมยังโดน รถเตี้ยก็ควรเสี่ยงมาก ควรเสี่ยงมากๆนะครับ แต่ถ้าผมรถผมอยากโหลด แต่ถ้ารถผมอยากโหลดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องควรระวังมากกว่า <laughs> เพราะว่ายังโหลดเกือบเกือบเตี้ยอยู่เนี่ย ก็เพราะว่าเพราะเพราะว่าผมผมโหลดเกือบเตี้ยอยู่ แต่ถ้าโหลดลงเกือบสุดอะไรเงี้ย ผมว่าผมโหลดไม่เกือบสุด โหลดไม่ต้องสุด เพราะว่าถ้ามีคนนั่งซ้อนด้วยเนี่ย แต่ถ้าเผื่อไปกระแทกกับถนนอะไรยังไง ถนนอะไรยังไงเนี่ย
เห็นบอกยังไม่มีเงินจ่าย
ถ้าแข้งแตกนี่ก็จบเฮเลยครับ
บอกว่ายังไม่มีเงินจ่าย
เดี๋ยวถ้าถ้าเป็นสมบัติของผมเดี๋ยวผมจะจัดส่ง แล้วก็จะ
เดี๋ยวหนูจะ
เอายางหน้ามาใส่ยางหลัง แล้วก็เอาเอายางหน้ามาใส่ยางหลังครับ แล้วก็เอา
แล้วแต่
ยางห้าสิบทับแปดห้าที่ที่พี่ถาเขาให้ผมนะครับ เอามาใส่ล้อเอามาใส่ยางเอามาใส่ล้อหน้า เพราะว่าล้อล้อล้อหลังเขาดุ้งแล้วครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการแค่วงล้อ
แอมไปเล่นอะไรใกล้ถนนน่ะ
เพราะว่าต้องเอาให้ร้านเขาให้งัดยางออกแล้วก็มาใส่ล้อหน้า แล้วก็มาใส่ยางหลังแล้วก็ทรงสวยนะครับ ใส่เข้าโหลดนี่ก็ทรงสวยนะครับ รถโหลดควรรถโหลดเตี้ยควรควรเสี่ยงแข็งแตกนะครับ
เอาเอาผิงไปทำด้วยไป
เนี่ยพี่เก่งเขากำลังทำ
รวยเหลือแต่เขือว่ะ
เขากำลังปรับปรุงแข้งเครื่องรถครับ ชิ้นแงะชิ้นส่วนรถออกมา จากรถเดิมกลายเป็นรถพัง <laughs> เนี่ยก้าน ชักเดิมครับ ใช่ไหมพี่ เฮ้ย ชักแปดนี่ว่ะ เห็นเลขแปดด้วยเนี่ย <laughs> เนี่ยเลขแปดเนี่ย ชักชักแปดใช่ไหมครับ
ไปไปเช่ามันแล้วก็จ้าง
อ๋อชักเดิม ชักเดิม ชักเดิม ชักเดิมนะครับ เป็นก้าน เป็นสัญลักษณ์ แล้วลูกสูบเนี่ยผมไม่รู้ว่าลูกอะไรครับ
ลูกเวฟร้อยไง
ลูกเรียบร้อย
ลูกเดิม
น่าจะเป็นลูก ลูกประมาณสามสิบสี่สิบอะครับ
มันเป็นยังไงอ่ะ
ประมาณยี่สิบกว่า น่าจะเป็นลูกเดิม
หอมในห้องผมพี่ถามได้ไปเอาดิมีหนูเลยน้ำมัน
เนี่ยความหัวอันนี้หัวสูบครับ
รู้สึกสนุก
หัวสูบ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมานี่มันเข้าไป
โอเคครับ
แค่นั้นแหละมีแค่ใน
ก็คลิปนี้ สั้นๆครับ สวัสดีครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม
เมื่อยมันมันจะนอนแล้ว
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ เงินไม่มาหาแต่เรื่อง